สวัสดีค่ะ คุณนักศึกษาเจอกับอาจารย์ Proud Ratajit อีกครั้งในหัวข้อเดิมนะคะ คือการเขียนชมภาพถ่ายนะคะ ในสังคมออนไลน์หรือที่อื่นก็ได้นะคะ เราสามารถเขียนชมสามารถพูดชมภาพถ่ายได้ เพราะหลายคนในนี้ก็สามารถถ่ายรูปเป็นแล้วก็เป็นตากล้องใช่ไหมคะ ทาดานะคะ เขียน วันนี้จะเขียนเอ่อให้เราเขียนชมเพื่อนหรือว่าเขียนชมคนโปรดนะคะ เมื่อกี้มีแบบไม่ระบุว่าดียังไง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือระบุว่าดียังไง อย่างเช่นมุมสวย สีสวยอย่างเงี้ยนะแต่ครั้งนี้เป็นการเขียนให้ดูแล้วสนิทสนมไว้ชมเพื่อนไว้ชมคนที่เราเป็นแฟนคลับเขานะคะ จริงๆไม่ค่อยชอบคำว่าแฟนคลับเนาะมันฟังเหมือนเป็นคลับไม่เหมือนเป็นคน พูดว่าเป็นแฟนๆดีกว่าเนาะตรงประเด็นกว่า อันแรกเลย again with your amazing shot นะคะ อีกครั้งสำหรับคุณอะไรนะเอ่อ amazing shot ภาพที่อะไรนะ สุดยอดนะคะ น่าตื่นเต้นของคุณนะคะ again with มีความหมายว่าอีกครั้ง แปลว่าเราจะชมว่าไม่ใช่แค่ช็อตนี้ แต่ช็อตในอดีตอดีตที่คนคนนี้นะคะ ได้เคยถ่ายแล้วก็เอามาโพสต์ไว้ ก็สุดยอดแล้วก็น่าตื่นเต้นอัศจรรย์ใจเช่นกันนะคะสร้างน่าเซอร์ไพรส์ต่อไปนะคะ Thanks for sharing your image ขอบคุณที่แชร์รูปนะคะ ใส่ adjective ลงไป Thanks for sharing your beautiful image. Thanks for sharing your great image. Great, beautiful, emotional, vulnerable นะคะ หา adjective ที่มีความหมายในเชิงบวกใส่ลงไปณจุดนี้นะคะ I wish I could take a photo like yours นะคะ ฉันหวังว่าฉันจะสามารถถ่ายภาพได้เหมือนคุณ เห็นไหมคะ เป็นการชมแบบประมาณว่าถ่อมตัวด้วยว่าตัวเองไม่สามารถนะคะ ต่อไป This is very nice, my dear นะคะ อันนี้ดีมากเลยนะที่รักนะคะ ประมาณว่าเราอาจจะสนิทกับคนนี้หรือ comment เขาบ่อยๆนะคะ เราถึงเรียกเขาว่า my dear ต่อไปเดี๋ยวเคลียร์หน้าจอของเรา แล้วเราก็เอาประโยคตัวอย่างต่อไปมาให้เราดู This is one of my fave นะคะ ก็คือ fave มาจาก favorite ใช่ไหม นี่คือหนึ่งในไอที่ฉันชอบนะคะ ฉันอาจจะชอบหลายอันของคนที่เราชมอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าอันนี้เป็นหนึ่งในอันที่ฉันชอบ most fave ก็ได้ค่ะ my most fave. Your work is my inspiration นะคะ งานของคุณเป็นแรงบันดาลใจของฉัน เป็นไงบ้าง อันนี้ยิ่งกว่าแบบว่าถ่อมตัวอีกนะ ประมาณว่าเห็นเขาแบบว่าเป็นต้นแบบเป็นไอดอลเลยเนาะนะคะ Please make หรือ please post นะคะ Please make more of this ให้ทำไอ้นี่มากขึ้นนะ ขอของแบบนี้มากขึ้น หรือให้โพสไอ้ของแบบนี้มากขึ้น แสดงว่าเป็นของที่ดีแล้วอยากเห็นอีกนะคะ อยากเห็นแบบนี้เยอะๆ ต่อไป Can't wait to see the next post นะคะรอไม่ได้แล้วที่จะที่จะดูโพสต์ต่อไปนะคะ ก็ประมาณว่าก็เป็นการชมแบบเหมือนเราเป็นแฟนคลับเขาหรือเขาเป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนคนโปรดของเรานะคะ ก็ขอบคุณมากที่เข้าเรียนวิชากับอาจารย์พาวนะคะ สวัสดีจ้า